สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะ เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษในช่วงเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2564 นะ ชาวราศีเมษวันที่จะเป็นการแบ่งตามศาสตร์ตะวันตกนะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดวันที่ได้ในช่อง description ด้านล่างนะคำอธิบายใต้คลิปนั่นเองนะคะสำหรับผู้ที่มีลัคนาตรงกับราศีเมษก็สามารถเข้าชมคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันนะ ความตั้งใจของผู้อ่านในการมีช่องนี้ก็เพื่อที่เราจะร่วมมือกันในการสร้างความเข้มแข็งให้กับหัวใจของเรานะคะ ผู้อ่านก็จะส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนเลยนะคะ พลังงานบวกที่เกิดขึ้นในหัวใจคุณนะ ก็จะดึงดูดเรื่องราวดีๆ คนรักดีๆ สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตนะคะมาดูพลังงานภาพรวมของชาวราศีเมษนะคะ เป็นยังไงบ้างนะช่วงนี้ ภาพรวมชาวราศีเมษนะคะ ภาพรวมชาวราศีเมษนะ พลังงานของชาวราศีเมษนะคะ มีสัญญาณออกมาบอกว่าคุณได้พบเจอเหตุการณ์อะไรบางอย่างนะคะ ที่มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบของชีวิตนะ คุณจะมีการจบเรื่องราวอะไรบางอย่าง และมีการเริ่มต้นใหม่นะคะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่สวยงามนะ อะไรที่คุณเจอมานะคะ แล้วอาจจะทำให้คุณมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบอะไรบางอย่างในชีวิตนะคะ เช่น ยกย้ายถิ่นฐาน เปลี่ยนหน้าที่การงานหรืออะไรก็ตามเนี่ย สิ่งนี้มันจะมีการพัฒนารูปแบบไปยังทิศทางที่สวยงามดีงามมากขึ้นนะ เป็นสัญญาณว่าคุณจะมีพลังงานบวกมากขึ้น คุณจะมีการวางแผนทำอะไรใหม่ๆในชีวิตนะคะ สัญญาณนี้จะเป็นสัญญาณสอดคล้องที่สวยมากๆเลยนะคะ คือสัญญาณการเริ่มต้นชีวิตใหม่นั่นเองนะ เป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ เป็นการเริ่มต้นความรักใหม่ด้วยนะ มีสัญญาณว่าชาวราศีเมษบางคนนะคะ ถ้าเป็นคู่แต่งงานอาจจะมีสัญญาณของการเริ่มต้นชีวิตคู่ก็ได้นะคะ คู่แต่งงานใหม่อะไรอย่างนี้นะ ซึ่งสัญญาณออกมาสวยมากเลยนะคะ เหมือนคุณมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบชีวิต มีการปรับสมดุลนะ แล้วทำให้มันเกิดอะไรใหม่ๆเข้ามาที่สวยงามมากๆนะ เรื่องราวของความรักก็เป็นเรื่องราวของการพัฒนาความรักเหมือนเป็นลำดับเป็นขั้นตอนนะคะ เหมือนใช้เวลาทำความรู้จักกันนะ สัญญาณออกมาบอกว่าระหว่างคุณกับเขาอาจจะมีช่วงวัยที่แตกต่างกันก็ได้นะคะ ช่วงอายุแตกต่างกันนะ ทีนี้ผู้อ่านขอดูพลังงานของชาวราศีเมษในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ ครั้งนี้ขอไพ่ทาโร่กรีนวิชนะคะ เปิดพลังงานให้ชาวราศีเมษนะ มาดูกันค่ะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ช่วงพฤศจิกายนนะคะ สัญญาณสวยมากๆ เป็นสัญญาณของคู่ชีวิตขึ้นมาเลยนะคะ King และ Queen นะ เป็น King และ Queen ที่รอกันมานานนะคะ มีสัญญาณของการได้พบเจอกันของคู่ชีวิตนะ เป็นคู่ชีวิตที่จะส่งเสริมสนับสนุนซึ่งกันและกันในเรื่องการงานการเงินดีมากๆนะคะ คือจะมีชีวิตที่ดึงดูดความร่ำรวยนะคะ ที่สำคัญนะ ชาวราศีเมษบางคนอาจจะมีการเตรียมพร้อมเรื่องของการเดินทางก็ได้นะคะ บางคนกำลังรอคอยจังหวะเวลาการเดินทางอยู่นะ คนคนนั้นในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ มีสัญญาณว่าเขาอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างที่ต่างถิ่นต่างแดน ต่างศาสนาหรือต่างวัฒนธรรมก็ได้นะ แล้วก็มีสัญญาณของการได้พบเจอกัน คุณทั้งคู่ได้รู้จักกันแล้วด้วยนะคะ และมีสัญญาณของการรอคอยจังหวะเวลาที่จะพบเจอกันหรือว่ามาดูสัญญาณของคนคนนี้ในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ สัญญาณของคู่ชีวิตนั่นเองนะ สวยมากๆ หนึ่งถ้วยที่เป็นความรักใหม่ของคุณอยู่ตรงนี้นี่เองนะคะ เขาคือคู่ชีวิตที่ จะเริ่มต้นความรักใหม่ เริ่มต้นชีวิตใหม่กับคุณนะคะ และสัญญาณสวยมากๆเลยนะ คือเขาคิดเรื่องของการแต่งงาน คิดถึงเรื่องอนาคต มีครอบครัวที่อบอุ่นสดใสนะคะ มีสัญญาณของการรอคอยจังหวะเวลา มีการคิดทบทวนอะไรหลายอย่างในชีวิตนะคะ เขาจะมอบถ้วยความรักของเขาให้คุณทั้งหัวใจเลยนะ สัญญาณสวยมากนะ มาดูสถานการณ์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ สถานการณ์คือความรักที่คุณรอคอยนะ มีสัญญาณของการรอคอย สัญญาณของการตัดสินใจนะคะ แล้วก็สัญญาณของไพ่ทาโร่มาบอกว่า ถ้าเกิดคุณใช้ความใจเย็นความรอบคอบนะคะ การรอคอยนี้จะนำมาซึ่งความสำเร็จ มาดูพลังสัญญาณในอนาคตนะคะ สัญญาณในอนาคตมีสัญญาณการเดินทางไกลข้ามน้ำข้ามทะเลเกิดขึ้นนะ และจะมีการปรับเปลี่ยนสถานการณ์จากอะไรที่มันไม่ work นะคะ ไปสู่สิ่งใหม่ที่สวยงามมากๆนะคะ คุณทั้งคู่จะมีความโรแมนติกนะคะ มีการคิดเรื่องของการแต่งงาน มีการสร้างอนาคต สร้างชีวิต สร้างรากฐานชีวิตร่วมกันนะคะ ในบางคู่มีสัญญาณของการทำธุรกิจร่วมกันด้วยนะ พลังสัญญาณที่คุณมีการเริ่มต้นใหม่เนี่ยณตอนนี้พลังเต็มมากๆเลยนะคะ มีการคบคุยกันแล้วก็รู้จักกันแล้วด้วยนะคะ สัญญาณสวยมากๆเลยนะคะ ผู้อ่านถาม Romance Angel นะคะ ว่าอยากจะบอกอะไรสำหรับชาวราศีเมษช่วงเดือนพฤศจิกายนหรือเปล่านะ ขอ4ใบนะคะ ว้าว soulmate ขึ้นเลย นี่คือสัญญาณคู่ชีวิต soulmate นั่นเองนะคะ ออกมายืนยันอีกครั้งหนึ่งนะ สัญญาณสวยมากๆนะคะ Romance Angel บอกว่าคนคนนี้คือคู่ชีวิต และเขาคือคู่ soulmate ของคุณนั่นเองนะคะ และที่สำคัญนะ คุณได้พบเจอคนคนนี้แล้ว อยู่ในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ คนคนนี้จะนำมาซึ่งความรู้สึกที่โรแมนติกหวานแหววมากๆเลยนะ และ Romance Angel ออกมาบอกว่าสำหรับชาวราศีเมษที่ยังโสดหรือว่ากำลังคบคุยกันอยู่นะคะ อยากให้เปิดใจนะคะ ให้โอกาสในการที่จะมีความสัมพันธ์เรื่องราวของความรักอีกครั้งหนึ่งนะ มีการให้โอกาสคนคนนั้น แล้วก็ให้โอกาสตัวเองด้วยนะคะ สำคัญมากๆเลย เพราะว่าคนรักคนนี้เขาคือคู่ชีวิตของคุณนั่นเองนะ ที่สำคัญนะคะ ขอให้ชาวราศีเมษมีทัศนคติในทางบวก ในเรื่องราวของความรักอยู่เสมอนะ เพราะว่าสิ่งนี้จะดึงดูดความรู้สึกที่โรแมนติก หรือความรัก soulmate ที่โรแมนติกมากๆเข้ามาในชีวิตคุณนั่นเองนะ ว้าวมากนะคะ ผู้อ่านถามจักระซึ่งเป็นไพ่พลังงานนะคะ ว่าอยากจะบอกอะไรสำหรับชาวราศีเมษหรือเปล่านะคะ ช่วงเดือนพฤศจิกายนนะ ขอ4ใบ ขอ4ใบนะคะ ว้าว ว้าว ขออีกใบหนึ่งนะ สัญญาณของจักระนะคะ ออกมาบอกว่าความรักครั้งนี้ Renewal นะคะ เป็นความรักใหม่ของคุณนะคะ เป็นความรักใหม่ เป็นชีวิตใหม่ หรือเป็นอะไรใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์ที่สวยมากๆเลยนะ สัญญาณนี้มาคู่กับ Miracle สิ่งนี้คือปาฏิหาริย์แห่งความรัก ปาฏิหาริย์ในชีวิตคุณเลยนะคะ สวยมากๆนะคะ พลังงานความรักครั้งนี้เป็นพลังงานของโซเมท ที่จะทำให้เกิดอะไรใหม่ขึ้นมาในชีวิตคุณ นำไปสู่ความสำเร็จความสดใสมากๆนะคะ สัญญาณพลังดีมากเลยค่ะ แล้วก็อีกอย่างที่จักระออกมาแนะนำสำหรับชาวราศีเมษนะคะ คือขอให้คุณมีพลังงานบวกอยู่เสมอนะ คุณอาจจะได้รับฟังสื่อหรือเรื่องราวอะไรบางอย่างที่อาจจะทำให้เรามีพลังลดลง มีการนอยบ้างอะไรบ้างนะคะ จักระออกมาบอกว่าขอให้ดึงความมั่นใจของตัวเองนะคะ แล้วก็มองทุกอย่างในมุมบวกนะ แล้วพลังของคุณจะเต็มมากขึ้นนะคะ จะมีอะไรบางอย่างเข้ามาไกด์หรือมาชี้แนะแนวทางคุณนะคะ ไปสู่ทิศทางของความสำเร็จนั่นเองนะ ที่สำคัญนะคะ อะไรที่คุณรู้สึกผิดในหัวใจนะคะ ให้ปลดปล่อยพลังงานลบนั้นออกไปนะคะ ให้อภัยตัวเองแล้วก็ทำทุกวันให้ดีที่สุดนะคะ เพราะว่ามีพลังสัญญาณว่าตัวคุณจะมีพลังของความรัก จะมีพลังของการเริ่มต้นใหม่ที่สวยมากๆ ดังนั้นถ้าเกิดคุณปลดปล่อยความรู้สึกผิดหรืออะไรบางอย่างในอดีตไปนะ จะยิ่งทำให้พลังงานบวกของคุณมี power นะคะ ก็คือว่ามีกำลังมีพลังมหาศาลเลยนะ ที่จะดึงดูดปาฏิหาริย์หรือ miracle เข้ามาในชีวิตคุณนั่นเองนะคะ เป็นสัญญาณการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่สวยมากเลยนะ ผู้อ่านขอพลังงานจาก Fairy Angel นะคะ มอบให้กับชาวราศีเมษในช่วงเดือนพฤศจิกายนค่ะ ขอ3ใบนะคะ ขอ3ใบนะ ขอ3ใบนะคะ เหล่าเทวดานางฟ้านะคะ ขอมอบพลังแห่งความสงบในหัวใจมาให้คุณนะ ชาวราศีเมษ มีสัญญาณออกมาบอกว่า ถ้าคุณได้ใช้เวลากับตัวเองทบทวนเรื่องราวอะไรบางอย่างนะคะ คุณจะค้นพบคำตอบในชีวิต และเหล่าเทวดานางฟ้าทั้งหลาย จะมอบพลังแห่งเส้นทางที่จะนำไปสู่คำตอบที่คุณต้องการนะ และที่สำคัญนะคะ อยากให้คุณมีการอธิษฐานวอนขอหรือมีความตั้งใจที่บริสุทธิ์ใจนะคะ Pure intention นะ สิ่งที่คุณตั้งใจที่เป็นสิ่งดีงาม เป็นสิ่งที่บริสุทธิ์ใจ เป็นสิ่งที่ดีนะคะ สิ่งนั้นเหล่าเทวดานางฟ้าจะให้พรคุณ ทำให้เรื่องราวหรือสิ่งที่คุณขอ สิ่งที่คุณตั้งใจนั้นประสบความสำเร็จนะคะ พลังงานสวยมากๆเลยนะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ เหล่าเทวดานางฟ้าขอมอบพลังแห่งสุขภาพที่แข็งแรงมาให้คุณนะ เป็นสัญญาณของการปรับสมดุลชีวิตนะคะ ที่จะดูแลเรื่องของสุขภาพความแข็งแรงนะ สุขภาพกาย สุขภาพใจนะ สัญญาณออกมาสวยมากๆเลยนะ ว้าว ผู้อ่านขอส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าให้กับทุกคนที่เข้าชมคลิปนี้เลยนะคะ ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะ ปลอดภัยและปลอดโรคนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ